ไม่ไหนนาทีหนึหนน่งสบายดีพี่น้องสุ้ขุนสุขคนพี่น้องหลังจากที่เราใส่หม้อ,งองนี่ยเชาไหมายามจิ๊บเนาะพี่น้องยามจิ๊บยามโต้งพี่น้องอู้พนเกิดกำลังตกว่ะพี่น้องน้ำก,กับกำลังขึ้นเน,น,ะนาะเดี๋ยวบาเบิ่งมาชมกันพี่น้องกระชีนไหนทำไรบางทีน้ำ

ยูรุมเขาชอบยาเว้ยูรุมวโ้โอ้กันนพายุถล่มนะพายุโนโนดูตงสื่อสื่อสื่อบาวยาก่ตายห้เป็นคนต่างสื่อพายุว่ะ เติบนะเจาะในเบิง <c oughs> ตอนเทเนาะเอ้อปิงกินป่วะเออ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 มเนตปิงแมงอันนี้กินเจ็บขนาดเลือกเรือกยืเลยะโอ้หว้าเนอจน แับนี้ตัวนุไอ้น้องเหรอฝอยดงสาดสามสิกินทั้งวันนี้สามสิกินแตกต่างกันแน่ะลรกบใส่หม้อกับตัวข้าวเดียวอะไรเต็มของข้าวเดียวเลยข้าวเดียวพี่น้อยเต็มของบางตัวถ้ามาอยู่ดุนตั้นใหญ่เลยตัวผงยี่มาม่วงมันใหญ่มันใหญ่หรือว่า เือกมากในทางไหนเลยานบ้านพยมาเี่ยวพี่น้องโอ้เป็นใจมาจังนี่นั่งเบื้องหนั่งเบื้องจะปาาเบื้งเป็นมปงอเนาะมปงเนาะก็คือมาทวไปไทพี่น้องเลยไปไหนเเดือนถึงขึ้มาไว้แเทเดือนจาได้หตกงานม่งานเ เขาไปฮเขาไปไยเขาไหลรถไถละแต่ไปไยไแต่พี่ตาจับซับจําเปอ่ะเป็นยังไงคือมะอ่มาดบอน้อยเหยดงนั่นเป็นยังไงอเหะไรงะโอ้เอาวิ่งเงเห็ด่พอแม่ก็ช้ายออกนะพอแม่ก็ชิ้ง่ายออก เราก็เลยมาอีกก้อนหนึ่งองหางานก่อนจะเหลืงานอีกใจพ่อไม่ห้างานก่อนหมอจะก็มาพี่เล่ยโอ้บัตรเบ็ดก็มาต่อบัตเลยเนาะยังฉีกเงินไป่อยู่วะกันไต้เะบางเยอะวันเขาอยากขายคนอยากขายบัไรเงะมันมุ้ยเงินที่เงินหมื่นหมื่นฐานมาทก็พ่อจ้าบุรัษก็มาตีหาเงิน

ไมสิป็อกันด oh! ิ painful. ุคนมายนงมีคนอยู่งปาด้วอยู่งบินะโอ้ยใเลยเรือลดงนึงเนแขอแรมมัมา่อยเี๋ยวเาจะปกน้อพี่น้องป้งกินีนี่เขาก็ว่าอีกโอ้คนยังมาีกม่มีหัวสออหัวเสือมาอีกเยม่ระงั้น ไมาใช่แต่ยังดังมันเอาไม่เป็นดังอ่งนี้อย่านเปื่อนกลเปื่อยังเสือเสียอเสียคอขาดม่นะไอ้หนุ่มมีแต่ร่างมีแต่ร่างีแต่ร่างมันใช่ไหมุ้ยนะมนอเอาใจใจ่รถเขาเป็นเสือหม่เดี๋ยวอะว่าเป็นั่งเป็นดั้งโอ้หือ่กระตาโอ้ยฮ่าฮ่ thế cả, anh đang đi em em em, comment. Hã? Luôn mía. Hãy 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 mía. Hãy

เข้าวเพื่ะคนบ้าตูบนี่คักขนาดนี้เนาะเอ้มาอยู่หอกปุ้นปุ้นม่แง่งน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอะนั้นไรไลอยู่บ่ไลอยู่บ่ มีส oh! oh, oh, uh. uh. well, no. ิ่งก oh, ินอิไทยร่สังก kh ินสังกินเานโอ้ส่นี่แล้วเ้หองลังหเนาองลังกันตีุตอร์นามาตัวหนึ่งตัวนตัว่ใหญนาะก็หลังลังหร่าพี่น้องเขาหันเจ็บข้างเนโอ้มมาถือขนาดได้แต่เของเขาหัน แล้วปรมาจารย์มาได้ิโลอ่ะครับี um <h <h ่เน anyway> ้าหนอยี่นเปลงดเลยหิวเขาแห้งได้แรงนะสบายนะเดี๋ยวะสบายจังไงใส่กางติดช่วยใ่มเทร์หลัง กาใส่หมขาเนี่ยนี่ี่อยู่ด้ยนี่เจ้าก็ะพอะหมาใส่ตะกตายเี่ตะกใส่เนาะพุนตายด้วปลาดุกมีเนาะปลาดุกมือแรกองปลาดุกบางคนย่งชวนเจียวที่ช้อ้ปลาดุกันมีปลาดุกกี่ปลากินมี่นองเท้าปลาผาปลา เดี๋ยวลงนิดนี้เีมันก็ข้าวแลว่าข้าวเดียวนะเสียดมีแกมไม่พอน้อซุปคนนี้มุ้ยอีกแล้วพี่น้องเนี่ยอือเป็นยังไงมัดอ่ะมัดพวกพี่ปอบซุนเห็ดแล้ว

ยังกบมาตต่อปาองเอเดางตีบไปกินนม่ส่วนหญ่็พอมาีป็นที้องหันมากระข้าต่ว่าชาวเดียวเฮ้ยมันชุกแลวแถวแถวไปเฮ้ยมันติดหาไฟฮะ อยายุ่เขาแห้งแล้วนี่มันจะคั่มจะมืดนะเอ้ยอ่ะทิมันใส่ผ้ใส่ขีเท่ามันก็คักกันข้าวปลาเนาะบนนีอยู่แถ่มอยู่ผู้ม่ต้อ้นะพอจนเขาหาดีนะเพราะเขาบอกเก่งอันนี้เขาเก่งกบวี

น้ำ่วนั่านเลพอดีนทีกินเบดทิมมันส่ไผแล้วเออนั่นสิบุตรอยไปยามมั้มาเหอะซึ้ดแล้วกุ่มงานเลยได้ดีเ้อพี่น้องอึ้ดแล้ว กินข <kung> oh, <is> si ่านะหิวข้าลวนี่ยิ้เข่าแล้วนี่กินยังไงกินยืนบนฝักใช่ไหมฮะจะมาข้าวใหม่ป่ะเามันจะเห็นป่ะได้ป่ะมาไหวแม่คันซาเนี่ยมเื่อเป็นใจอีหแล้วเอามนเลยซ้อนะก่าววะ

vừa vào bà không? Vào chim Vào đây đây, À, rồi ừ. phó để, phó để. À, rồi Quân thầy có mà kỳ nằm đấy nhỉ Vậy thì để dưỡng đây đâu, để dưỡng vẫn tốt ừ. Phải nhụ khó kinh phá đây nào Cứ đồ bác làm Thế sao mà làm đi Em vậy mà được vượt tật Nhi Super Mà sợ Ô mà nằm này luồng này bạn đi Kinh khó quá mà không chả luồng là. ừ, khuyến đi phí đồng ấy <laughs> เน่ถ่วมร่วบ้านกัจ้ะเนเะ่ใหังลมเมันบัดมันดึงงก็คดจะได้สิจัดในเพื่องอยู่บ้างหมือนกันหันจัดยเ่อตี้ยเออเออเต้าแต่ว่าจะกัามาทซอยกันต่วเอออุนมาทซอยกันแหละกเต่เเอ้าโมึมากินนะไก่ปลากระมิเออจะสิกินพกูเซฟกับเนาะ ดิตาแ้งแตามตามอหับซีฟท่ี้นแล้มาแต่ไทยเนาะควาว่าแต่ไทยยักษ์โตโดับวิ้แล้วเฮ้ยอียังอ่ะเออก็ม่เหนแล้วไปมึงย่าเลกมมาซ้ำเที่ยวไปเสกอีกโมนี่เที่ยวไปไทยเอาน้านนาน้า ยามอีกวันหนึ่งมานน่ยาำอีกวันหนึ่งพี่น้องปจีบากันเมื่อมันอันอิ่มเลยะเขาเขาปวสซองติดฟิล์มกันอยู่เลอดนอจานันไก่ดใส่ะดีวนีโอ้คำอลไรพี่น้องคำใดคำนะมีต่ปลาลุกเลยนี่ฮะปลาลุกบ่

มาใส่ส่นหูเลยเนาะที่งบมือเบาเว้ยแต่ส่นนี้เยทำเนี่ยพี่นอกเดินไปชิลไปี่ไปเพี้ยกัเนี่แล้วพี่นอกพอกันพี่น่ะ